ซื้อซื้อจิมมี่เด้อมามาเที่ยวดอนเดดกันหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มาก็
ปลาหลาย
เออ
ทันนี้แหละ
มาก็สิเห็นข้อยจิมมี่ผู้น่ารักแหละบอกเขา
นี่นะ
อืมขายโลด
อยากมามันครบสามฤดู โอ้ มีแรงเลย ครบวงจรครับ
เอามาลินดอนเดดดอนคอน
นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพการเดินทาง
เป็นจะได้มึนอยู่บ่มึนหรือบ่ตัวนี้ไข้เลือดไข้ลมไข้กระเพาะประสาท
เอ่อ อุ้ย สุดยอด
เอาเฮ็ดได้สิได้เงินนั่นน่ะล้านล้านหนึ่งนะ
อื้อฮือ สุดยอดอีหลี
อยู่ดีนะอุ้ยจนสิแล้วยังมาว่าเศร้า
<laughs> ถึง ถึง ถึงเมียตีตลอดเนาะ <laughs> เจอที่คุณ
ตอนนี้ใส่กันบูดกันเน่าเด้อพี่น้อง
มาทั่วทีปทั่วเรียน
บางละจันบางละจัน
<laughs> แล้วแต่มันสิเฮ็ดไป
เอออ้าวบางละจันเด้ได้แล้วโว้ย
เออ
ส่ง
<laughs> มหานทีสี่พันดอนครับ ดอนเดด ดอนคอน เมืองโขง แขวงจำปาสัก สปป.ลาวครับ อันที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นดอนที่เพิ่นไปปลูกผักปลูกเครื่องปลูกของครับ เพิ่นก็อ้อมรั้วไว้เพื่อที่จะกันเด็กน้อยกันคนขึ้นไปเล่น แต่ว่ามันก็ไปเล่นคือเก่า พายเรือครับ ได้ยัง กล้วยผักบ่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ดอนคอนครับ เมืองโขงจำปาแขวงจำปาสักสปปลาวครับ ก็ออกมาจากลีผีครับ ตอนนี้ผมออกมาจากลีผี ซึ่งผมจะข้ามไป ดอนเดดครับ อากาศดีดีครับ อืม อากาศดีมาก บรรยากาศคล้ายๆเกาะครับ คล้ายๆเกาะในทะเล แต่ว่าเป็นทะเลน้ำจืดครับ หลายคนฮ้องว่าทะเลลาวครับ เพราะว่าหม้องนี้ก็ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ เป็นเกาะครับ มหานาทีสี่พันดอน ไป โอ้สวยงามขนาดครับ ภาพคือทะเลเลยครับ งามแฮงครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวิถีชีวิต ข้างทางครับ โอ้ปลูกผักยังไงไง
โอ้ยปลูกผักสลัด
คือ
ผักกาดดอกแน่ขวดกาขว
โอ้คือดุแท้
กาดขว
เพิ่นเฮ็ดห่านปลูกเอาเลยเนาะบ่ได้ปลูกในขี้ดินเลยเนาะ
ปลูกห่างเลย
เออเฮ็ดห่านเอาเลย
มันก็งามกว่ากัน
งามกว่ากันบ่
เอองามกว่าเฮาปลูกดิน
อืม ปลูกหน้าเฮือนเลย
ปลูกหน้าเฮือนเลย
เฮือเก่าก็มาปลูกได้
ได้ไหม
ดุแฮงเว้ย
ได้หมดได้หมด
เอ้ารายการเลย
ชีวิตพอเพียง
ชีวิตพอเพียงเนาะคันคนดุคนมันอยู่ส่ำใดก็พอได้กินเนาะ
แม่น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 
เออ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
บ่ได้บ่ได้กิน
อืม
เออรู้รู้หารู้เฮ็ด
เออพอได้ใช้พอได้กินบ่ บ่ได้ขายก็ได้กิน
ก็ได้กินเหลือกินก็ได้ขาย
กิน เหลือกินก็ได้ขายเหลือขายก็กินบ่เบิดก็แจกพี่น้อง
แม่นแม่น
แม่นเออนี่แหละครับบรรยากาศพื้นเพครับ
อยู่นับอยู่อยู่
สมัยแต่ก่อนแต่ปูแต่ปูตั้งแต่บ่มีการท่องเที่ยวก็เฮ็ดการเกษตรนี่เนาะแต่ก็สมัยตะกี้เลยก็หาปลา
จ้าจ้า
หาปลาปลูกข้าวปลูกผักไปจังซี่เนาะ
แม่นแม่น
ซุมื้อก็มี
ชีวิตพอธุรกิจพอเพียง
เออเศรษฐกิจพอเพียง
ธุรกิจพอเพียง
พอได้อยู่ได้กิน
พอได้กินอยู่ได้กินไป
อืม
เหลือกินก็ขายพอได้กินไปนัวกินไป
อืม แม่นแล้ว
แต่ชีวิตเฒ่า
อืมออกกำลังกายไปพร้อม
ออกกำลังกายไปพร้อมออกกำลังกายในตัวด้วยไปลงไปเรียน
<laughs> ไปไปก่อนบาดนี้
จ้าจ้า
อืม อ่ายอดครับเนี่ยครับบรรยากาศวิถีชีวิต บ้านคอน โอ้บรรยากาศตอนแรกงามแห้งครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง sunset ครับ sunset ก็คือพระอาทิตย์ตกครับหม่องที่พักผมก็จะได้เห็นบรรยากาศได้เห็นวิถีชีวิตที่ผู้คนล่องเรือเข้าล่องเรือออกครับ ให้แซงแน่ <laughs> หยอกคนเล่นครับ ตกแรงมากอากาศเย็นสบายเลยครับ อืม อืม มาแต่ซ้ายกันมาแต่ซ้าย
มาแต่คนที่นอนตะกร้อ
ฮะ
ที่นอนตะกร้อ
ที่นอนทับกอ
เออ
จักผู้ใดดอกทับกอ
นี่เรียกตะกร้อเนี่ย
โอ้นี่บ่โอ้ยตกของได้ค่อยนี่
อ่า
ไปก่อนเด้อซันเด้อทางแคบ เอ้ครับเฮาก็มา สะหัวครับมาตั้งแต่มือแรกจนมือนี่พระได้สะอยู่หัวนั่น แม่ค้าเอาดิก็ได้อู้แม่ค้าก็ได้ จ้างเอาผัวตัดผมบ่นี่
เมียเมียเมียจ้างตัดผมแสนหนึ่ง
ไม่อยากไม่อยากตัด
คัดสันแมนบตัด พอเห็นเงินแสนหนึ่งตัดเลย เงินต้องว่าก่อนนะเนาะเอ้ย
โอ้ โอ้เฮ็ดเป็นเว้ยเช้าหน่อยโอ้ ดีแท้
เอาเอาเอา
อืม
เอาเอา
อืม แล้วผมก็สระหัวก่อนครับบัดนี้สามมื้อแล้วบอกแม่ค้าแม่ค้าเล่นโตขนาดเลย
มามา
เพิ่นว่าคิดราคาคนลาวหัวละสามพันก็พอนะ อื้อเย็นแฮงว่ะ สวัสดีครับ
ยังขึ้นมาอีกพ่อใหญ่
เอ้อ
เออ
จ้างเท่าใดจ้างเท่าใดจ้างหมอจีนตัดผม
สั่งแสนหนึ่ง ถ้าจะมากกับโบตัด
<laughs> มันบ่ตัดเลย
แสนกีบแล้วจ้าบ่ได้แม่นแสนบาทด้วยจ้า
เออ แสนกี เย็นสวยๆคือเอาจริงๆคือผม ผมสระเองก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันเคยบัดนี้มันแบบว่า ขี้คร้านนำแหน่มันหยังแหน่เขาสระให้มันม่วนดีหั้นนะ พอดีก็ได้
บอกบ่ได้หานี่มันบ่ม่วนก็มีเด้อ
เอ่อ พอได้พอดีก็ได้อุดหนุนน้องเพิ่นนำ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็ได้หามอันพวกนี้ซอยเพิ่นอยู่
นี่นี่จ้าพุทธน้ำพากระแตนี่จ้า
<laughs> หามปลากระแต หามหมดคุอย่างกันเบิดนั่นน่ะจักหยังนี่วะ
อืม
เพิ่นมาสองคนกับหอบลูกหอบเต้ามาครับโอ้เห็นคือยากแท้สองคนนี่วะ
อืม
คือบ่มีคน
อยากเห็นแล้วเนาะ
มันคือบ่มีคนมาซอยสูแท้วะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นคนทางอื่นนะครับ
อืม
สู้ชีวิตครับเสื่อพื้นหมอนใบครับซุมื้อเหลือแต่หยัง <laughs> เสื่อพื้นหมอนใบ
เหลือแต่ห้อยเงียบเดียวนี่นี่เบิดแล้วขายกินเบิดแล้ว
<laughs> หากินบ่ได้
โหลดลูกกูที่
เออ ลูกลูกแล่นล้มครับ ทั้งหายทั้งอันสระหัวมานี่ตายแล้วกู
อ้าอะไรมึง
<laughs> อุ๊ยจ๊ะเอ๋
โบแลนเด้อพอบอกลูกไล่เถอะว่า
อืมถ่ายถ่ายถ่ายนะถ่ายนะ
ลูกก็ยังแลนนั่นว่าบัดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนชื่อหยัง
ฮะ
จะซื้อหยัง
ชื่อหยัง
ซื้อจิมมี่จิมมี่
พอเบิ่งในเบิ่งหั่น
รายงานตัวเด้อรายงานตัว
อือ
มาย้ำมาย้ำมาพอเบิ่ง
เชิญ
สาวจิมมี่บาร์เทนเดอร์ห่านาอุตสาไรฮาเบอรี่
เชิญ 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 เชิญชวนเขามาเที่ยว
ล่มถือหยังถือหยังล่มถือมองไหน
ดอนเดดหน่อยเด้อ
มาเด้อพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง
กูแม่งก่อนเพิ่นว่า
เออ ชวนชวนเขามาเที่ยวเด้อ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเที่ยวดอนเดดท่านนี้แหละ
อืม
ท้ายเนี่ยเด้เนี่ยกล่องล่างเนี่ยเด้
เออเห็นหน้าเจ้าของ
อ่ะบ่จักอยากไม่แห้งบ่จักอยากถ่ายคลิปมื้อนี้มึงตายบ่บัดนี้
แล้วก็เอาไว้ในปาก
ไผอยู่จะมีคนอยู่บ่แม่ถามนี่ลูก
แฟนตั้งว่าสลัดตีแดง
แม่นบ่ เขาอยู่บ่ฟังแม่ถามนี่นะลูก
ทั้ง ทั้งสระหัวทั้งหายให้ลูก
โอ้ยไล่กันนี่แหละลิ้นมักไล่จับกันนี่แหละ
เขาอยู่บ่
เอาว่าเป็นยังไง
ก็สาสื่อแตะหน้าจอกันแตะทางหลังหมดเออ
อย่าตอนเด็กหน่อยเลย
จุ่มจุ่ม
โอ้
มันแหงเจ็บหัน
ชื่อหยังล่ะชื่อหยังรายงานตัวบอกเขาเด้อ
กูแม่งก่อนมันวะ
บอกเขา
กูแม่งก่อน
เอิ้นเขามาเที่ยวดอนดอนคอนดู ไปดอนเดดดู
ซื้อซื้อจิมมี่เด้อมามาเที่ยวดอนเดดกันหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มาก็
ปลาลาย
เออ
ท่านนี้แหละ
มาก็สิเห็นข่อยจิมมี่ผู้น่ารักแหละบอกเขา
บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยจะก็บอกที่
อืม
ร้านมีแฟนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยจะก็บอกได้นี่
ผู้ใดหัวเมือกผมยุ่งผมหยองก็มาสระผมร้านนี้เด้อครับสระไปนำให้ลูกไปนำเวลาหายมันก็สิหยุมหัวเฮาแห้งๆอะนะ <laughs> ให้ลูกแต่ว่ามันหยุมหัวเฮานะ
เออตัวนี้ต้องแวะเข้าไปอีกมันเบิ่งไปเบิ่งมาคือเบิ่งที่คือเกาหลีเหนือนี่ยัง
ตาลูก
กินจงอื่นเนอะ
นะแม่
เล็บข่อยมันยาวซื้อคันบ่ยาวสินวดให้ไม่แห้งเลย
เอ้ยทรงคือหลาย
นะแม่ขอไปเหรียญเด้อ
บ่
นวดได้เบิดล่ะมัน
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วมันเจาะร้ายนี่
ทำ ถ่ายเอาถ่ายเอาฮอดหูดังพู้น
เอาเจาะ เอาเจาะเอาความงามดีแน่
เศร้าๆจนหน่อยจะสิได้มาปีหนึ่งสามเทื่อเดือนหนึ่งสามเทื่อเศร้าๆไอ้นาย
<laughs>
แต่จำนี่ก็ยังว่าพี่ดอนเดชจับเจ้าเลยได้นี่
จับหยังสามเทื่อ
ปีนี้สามแม่นบ่ สี่บ่จัก
บ่แหล้ว สาม สาม
สามบ่
อืม ก็มาแต่พู้นเดะเทื่อหนึ่ง แล้วก็มารอบหั้นให้เจ้าจองห้องให้ แล้วก็มารอบนี้เดะ อ้ายมาแล้วเดะฤดูฝนอ้ายก็มาแล้ว ฤดูร้อนอ้ายก็มา
อืม
ฤดู ฤดูหนาวจั่งมารอบนี้ไง
นี่นะ
อืมสายโลด
อยากมามันครบสามฤดู โอ้ มีแรงอะเด้อ ครบวงจรครับ
<laughs> ครบวงจร
บ่ครบนั่นนับแต่หายลูกพุ่นแหละ อืม
ครอบครัวสุขสันต์
อืมเสียงดังฟังชัด
ทุบว่าแม่นกะโหลกสิร้าว <laughs> หยอก ๆ เด้อครับ เพิ่นเฮ็ดดีครับดี
ซาไปนำ หึนให้ลูกไปนำ
มื้อ
หึนก็ต่อลูกค้านี่
เนาะ
เบิ่ง
<laughs>
เด้อ
เอ้ย เจ้า
อืมๆ
บ่ได้อยากลุกได้กู
ไป
ม่วนเด้ บ่ลุกก็ซุกให้ลุกเด้อนี่
ไปซุก
<laughs> ซุก
จุ๊มจุ๊มมาซาหัวให้น้องลูก มานี่สินวดให้นี่
โอ๊ย น้ำหนักมือเพิ่นพอดีเลยครับ พอดิบพอดีเลยครับ แบบว่า มาใช้บริการกันได้ครับ เบิดดอนเดชนี่สิมีอยู่สองหม้องครับ สิมีอยู่อีกหม้องหนึ่งบ่บอกครับ สิบอกแต่หม้องนี้ล่ะ
อืมคักกว่าหมู่
<laughs> แต่ว่าหม้องนี้คักกว่าหมู่เพิ่นว่า เลี้ยวมาทาง อุ๊ย คือย่างจั่งซั้นลูก
ข้าวเสีย
<laughs> ตึกแม่ฮ้ายบ่ลูก เฮ้อ ไส ไสเบิ่งแหน่ลูกหม้องใดลูกโอ
ได้ลุงนายเบิ่งได้ลูก
้ย อู้ย นั่นติมันดื้อกูอยากตีแท้
คุณจะเบิ่งติบ่แม่นสิ
เฮ้ย โอ้ย จนขาถลอกเลย เป็นแผลเลย เจ็บอยู่บ่
เดินสะดิ่งยามแลงผู้เดียวเออบ่มีไผเอาจะได้
<laughs> บ่มีดอก
หักเสียดายแต่เล็บยากๆนะเว้าความจริงนี่แหละไอ้นายเอ้ย
คนมันสินวดมันนวดได้เบิดนั่นล่ะ
บ่แล้วมันสิขูดจังแล้วหนวดได้เรื่องหนวด
น้องจิมมี่ นี่มาอยู่ใกล้ๆอ้ายนี่ เออ นี่ ช่องอ้ายมันต้องมีผู้สาวเดะ
อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ยเว้ยสุดยอดเลยว่ะ
บอกเขามาเที่ยว ดอนเดชแล้วก็เขามากินกาแฟหันสลาแล้วบอกเขามาซาหัวหันสปริงเอาว้าว
อืม เว้าเร็ว ฮ้าน ฮ้านอยู่ทางใด บอก บอกเขาแหน่ ฮ้านมาทางใดครับ คนก็อยากมานะ แต่เขาเล่นน้ำโขง
โอ้
เขาหัวยุ่งหัวหยอง เขาขี้คร้านสระเองจั่งซี้ก็
ทางโกลเด้นโฮเทลโลดนี่
โกลเด้นครับ ถามว่าโกลเด้นอยู่ไสครับ มาก็จะเห็นเลยครับ ก่อนที่จะ อ่า ฮอดโกลเด้นโอ้
เอาว่าไหมล่ะ
เจ็บขานี่
ยังไงหวานแน่ๆบ่เคย
ได้ได้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
คันบ่เว้านี่เสียห้าแสนคันเว้านี่ลบเลย
เออ อืม
ค่าเฮ็ดสีผม
แม่นวะ
<laughs>
อืมสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาเป็นกำลังใจให้ห้าแสน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม ได้เรื่องว่าจิมมี่กูเนี่ย
ว่าเนี่ยได้ก็
อืม
อ๋อ
เอาไปดูแลพี่บ้าพี่บอไป
เสิเที่ยวมาลินดอนเดด ดอนคอน
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็น
เลือดตื่นเต้นสั่นขาล่ะ
มิตรภาพการเดินทาง
เป็นจะได้มึนอยู่บ่มึนหรือบ่ตัวนี้ไข้เลือดไข้ลมไข้กระเพาะประสาท
อุ้ยสุดยอด
เอาเฮ็ดได้สิได้เงินนั่นน่ะล้านล้านหนึ่งนะ
อืม สุดยอดเลย
อยู่ดีนะลูกเกี่ยวเฮ็ดให้มันนะ
อืม เฮ้ย
ถ้าได้นี่
หึ
อืม
หมอนี่บ่
เราเทใส่กล่องก็ซื้อ
แสนกีบ แสนกีบ
อืม อืม
นี่เดือดตัดเลย
อุ้ย
เศร้าเดี๋ยวนี้แสนกีบ
อุ้ยจนสิแล้วยังมาว่าเศร้า
เสียงที่คุ้นเคย
<laughs> ถึงถึงเมียตีตลอดเนาะ <laughs> เจนที่คุณเคย
เสียงนั่นนี่
น้ำหนักมือมันพอดีเลยนะครับแบบว่าเป็น
เสียงนั้นบ่แม่นเสียง
สุดยอดในการนี่ดิ
ตัวนี้ใส่กันบูดกันเน่าเด้อพี่น้อง
หัวบูดบ่หัวเน่าบ่
หัวเลยอยู่นี่เนาะ
อันนี้ใส่ยังบัดนี้
ตัวนี้บ่
อ่า
ตัวนี้กันความร้อนจ้า
โอ้แสดงว่าตากแดดได้บ่ฮ้อนหัว
เบิ่งทรงผมมัน
เอาส่งใด โอ้ยเฮ็ดเถอะเว้ยเอาคือเก่ามันนะหวีไปเข้าป่าตัวทีบตัวเรียน
บางละจันบางละจัน
<laughs> แล้วแต่มันสิเฮ็ดไป
เออ อ้าวบางละจันเด้ได้แล้วโว้ย
เออ โอ้แล้วแต่มันสิเฮ็ดไปเนาะ
อืมลูกเจ้าก็ได้ลูกเอ้ยเขียวเฮ็ดให้น้องเขียวแล้ว อีต้นมันในค้าฮักลูก เบิ่งแม่เบิ่ง
เท่าใดเกาะ
มาเลยจ้ะร้อยบาทจ้ะ ร้อยบาท
บักกอกกูนี่
เอา <laughs> ก่อนก่อนจะสิอัดน้องให้จะหาสิบบาทแต่เวลาเจ้าอัดเดี๋ยวนี้จะอัดวิดีโอแล้วน้องให้ร้อยบาทนี่ถึงสุดแหละอ้าย
เอา มา เอาจากพันเอาจากพันเอาดีๆเร็วๆมันค่ำ
สามสิบสามสิบ
สิไปอันนั้นเอาให้ห้าสิบ
Thank you so much <laughs> มันก็ต้องมันก็ต้องบอกมันท่านี่เนาะเขาเนี่ยมันมันมันใส่กล่องอะเด้
สิ เออ สิสิไปถ่ายซันเซ็ตมันสิค่ำมันสิเห็นบ่นี่
มันเอา
ยังเห็นอยู่
น่าจะเห็นอยู่ดอกอยู่มหันเด้มันสิเห็นดีมองบ้านพักเขานะ
เซิร์นนะจ๊ะเด้อไผมาดอนเด็ดมาสาหัวนวดบนมวนจากหานปิงปองซาลอนแอนตามใจ
เออ เออ แต่ แต่ว่าแต่ว่าถ้าลูกเพิ่นอยู่นี่อย่ามาเด้อครับเพิ่นสิเพิ่นสิให้ให้ลูกลูกเพิ่นมันดื้อเพิ่นสิยมหัวเฮานะ
เป็นจังไง
แต่ผัวนี่เพิ่นก็ยังให้เด้จ้างให้ตัดผมตั้งแสนนึงว่าซั่น
ตัดผมแสนหนึ่ง
ถ้าลูกผัวเพิ่นอยู่นี่อย่าอย่ามาไก่นะอย่าฟ้าวสะอย่าฟ้าวสะเออ
นักนวงหล่นบ่
เออมันใส่หัวหนักหน่วงเลย
จะมุ่งจะสิเมื่อหรอ
อืม
ประมาณ
ไปไปเด้อบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกไปน้องจิมมี่บายบายลูก สระผมแล้วครับ สุดยอดบรรยากาศเลยครับ sunset ครับ เสียดายเสียดายครับแต่สระผมโดนไปหน่อย <laughs> ม่วนไปหน่อยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศวิถีชีวิตครับ คนใส่มองครับ ใส่มอง ใส่มองแถวนี้เพิ่นก็จะแบ่งเป็นพื้นที่เด้อครับ พื้นที่เพิ่นสงวนเพิ่นก็จะสงวนพื้นที่ที่เพิ่นให้หาได้เพิ่นก็ให้หาได้ครับ เพราะว่าก็เป็นวิถีชีวิตครับ ก็แต่ว่าเป็นวิถีชีวิตที่อนุรักษ์ไว้พร้อมครับ ก็จะมีวังสงวนป่ากับ อ่า พื้นที่ที่ปล่อยให้หาปลาได้ บรรยากาศตอนแลงๆครับ ภาพ insert ก่อนหน้านี้ก็คือตอนที่ผมถ่ายไว้เด้อครับ ถ่ายไว้ช่วง อ่า ตอนกลางวันครับ นั่งชมบรรยากาศชิลๆครับ อู้ เสียดาย มุมนี้จะเป็นมุมที่สวยงามมากเลยเด้อครับ ถ้าพระอาทิตย์ตกนี่ ถ้ามาทันนี่ครับ มหานทีสี่พันดอนครับ ดอนเดด ดอนคอน เมืองโขง แขวงจำปาสัก สปป.ลาวครับ อันที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นดอนที่เพิ่นไปปลูกผักปลูกเครื่องปลูกของครับ เพิ่นก็อ้อมรั้วไว้เพื่อที่จะกันเด็กน้อยกันคนขึ้นไปเล่น แต่ว่ามันก็ไปเล่นคือเก่า พายเรือครับผม สำหรับดอนนี่ก็การสัญจรไปมาก็สิใช้ทางน้ำเป็นหลักครับ ทางน้ำเป็นหลักก็ ก็คือการขี่เรือนี่แหละครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ บื๊ดๆๆเสียงเรือครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงเดือนสิบสองก็จะมีการประเพณีการ อ่า แข่งเรือครับ หรือว่าภาษาลาวเพิ่นฮ้องว่าบุญช่วงเรือครับ เพิ่นก็จะจัด ซึ่งผมก็บ่ได้พาไปเบิ่งครับ บ่ได้พาไปเบิ่งซึ่งผ่านมาแล้ว เพราะมันก็ต้องข้ามน้ำไปหั้นนะ ผมก็บ่ได้ อ่า บ่สะดวกในการข้ามไป ก็เลยบ่ได้พาทุกคนไปเบิ่งครับ แต่ปีหน้าฟ้าใหม่ก็มีโอกาสผมต้องได้กลับมาอีกแน่นอนครับ ความประทับใจที่ดอนเดดดอนคอนครับ ตอนนี้เด็กน้อยกำลังซ้อมแข่งเรืออยู่ มาครับ ภาพจะจะมืดๆแหน่เด้อครับ เพราะว่าก็ค่ำละก็สำหรับที่พักเด้อครับ ที่พักก็จะมีเยอะมากครับ มีหลายอีหลีผู้ใดที่มาช่วง low season นี่ก็จะออกค่อนข้างจะเงียบจักหน่อยกิจการบางกิจการอาจจะปิดตัวลง แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง high season คนก็จะเริ่มเยอะเริ่มหลายครับ ช่วงคนที่หลายที่สุดเพิ่นบอกว่าจะเป็นเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็คือเดือนมกราเดือนหนึ่งเดือนสองนี่คนจะเยอะมากครับจะมีทัวร์ฝรั่งมาเยอะมากต่างชาติจะมาเยอะครับที่ช่วงที่ผมมาก็คนไทยมาหลายครับ คนไทยมาหลายผมก็ได้พ้อ เอ่อ กับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เพิ่นแบบเพิ่นไปเจอกันไปนั่งกิน อ่า กินข้าวกินน้ำชิลๆไปเจอกันพอดีครับ มื้อคืนนี้หว่างค่ำวานนี้ครับ ก็เพิ่นก็ทักทายก็ขอบอกขอบใจหลายๆครับ เป็นความประทับใจ เอ่อ อย่างหนึ่งที่มีคนมาทักมาทายอะนะ มาทักมาทายเพิ่น เพิ่นติดตามเพิ่นเห็นเส้นทางการเดินทางนั่นนี่เพิ่นเห็นวิวเห็นบรรยากาศเพิ่นก็ เพิ่นก็อยากเบิ่งอยากเห็นเพิ่นก็อยากรู้จั่งซี้นะเพิ่นก็ติดตามเราเพิ่นก็เบิ่งเรานะเพิ่นเห็นเราเฮ้ยใช่ไหมนี่เพิ่นว่าเพิ่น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 เป็นคนกรุงเทพนะครับใช่ไหมนี่ใช่บ่าวนายไหมนี่เพิ่นว่า ก็ก็เลยได้คุยกันเพิ่นก็ขอถ่ายรูปถ่ายภาพผมก็ได้ถ่ายรูปถ่ายภาพแบบประทับใจครับประทับใจรู้สึกว่าประทับใจมีมาแล้วก็มีมิตรภาพ มิตรภาพดีๆอย่างเช่นที่ผมไปสระผมมาเมื่อกี้แหละครับมิตรภาพดีๆจากน้องจากนุ่งจากอ้าจากชายจั่งซี้นะครับคนที่รู้จักมักแก่นมักลึงกันก็เป็นบรรยากาศการเดินทางที่ดีที่อบอุ่นครับทริปนี้ถือว่าอบอุ่นมากเลยดอนเดด ดอนคอนครับก็สำหรับมื้ออื่นเช้าผมก็ว่าสิเดินทางกลับเข้าสู่ปากเซครับมื้อเช้าไว้เดินทางกลับเข้าสู่ปากเซเลยก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับจักสิเป็นแนวใดนี่เพิ่นก็ขับเรือไปอาบน้ำแล้วครับ